โอกาสหน้า
ทำอะไรมาจะได้นัดกับน้องแต๋วบอกคนไว้ คิดว่ามาไว้แล้วนี่ว่าสิทันเพิ่นน่ะบ่ทันครับ
ไปยังบ่เห็นตอนเพิ่นขึ้นรถจ้ะ
อืม ยังบ่ได้เห็นเนาะเพิ่นเมื่อตอนใด
โอ้โหถ้าหัวจะบอกเขานะ
ไม่เก่า
เมื่อวานนี้ยังไปขายทำไมอยู่
โอ้ขาดไม้ว่าวานนี่
คือคนนะ เจ้า
ได้หลายว่าวานนี่
บ่นะ ดิจุบ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องงอกให้แล้ว
จุบแป้งจุบขนม
อ๋อ
จุบแป้งจุบขนม
เกียจะบอกก็ mau dia
หักพองข้าวต้มบ่เป็น
จะโดนกัน เปิด
อ๋อก็ต้องบอก
เอ๊ะว่างๆ
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สู่สู่คนกายินดีต้อนรับส่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะทางเฮาก็เข้ามา ที่บ้านของ น้องเตวเนาะ เพิ่นสิอยู่พี่ไปจ้างอยู่เพิ่นไปตู้ไปจักห่อกระต้มคำปาดบ่มื้อนี้ โอ้บ้านเพิ่นน่ะสิเป็นห่อกระต้มมื้อนี้ อ๋อสุมนุมกำลังกินข้าวกันจำจักนะ อ่าสบายดีโหทั้งชาวคู่ก็อยู่พี่นี่
มาเด้อมาเด้อ
โอ้
พอดีแล้วเด้
มาเข้ากัน
กินข้าวกับยัง
เขาลับเป็ด
หลับ
ป้า ลาบเป็ดบริกระชามหนึ่ง
โอ้
เนาะไปอุ่นใจถ้าชิวลาบ
เราว่าสิมาได้น่ะ
โดย
เป็ดไปถ่าเลย
ให้คุณพ่อคุณแม่มาทานนำกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
คุณพ่อคุณแม่
<laughs>
อ่า
เป็นได้กินยานะคะ
สีมือไพ่นี่
ที่มือทีมงานผู้ใหญ่เขาพุ่น
อื
โดยบริเฮ็ดเฮ็ดข้าวต้ม
ม โอ้ยห่อแล้วเลย
โดย
เออสบายดีแล้วเนาะ
เลยเลยเลย เลิกเรียนแล้วบ่ครู
แม่นแม่น
บ่ได้บ่ได้ข่าวบ่
บ่มื้อนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญเด้
โอ้ยบุญชอได้ตอนเช้า
แม่น
อืม แต่ช่วงเช้าก็เป็นจบเนาะ
แม่น
โอ้
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญแล้วก็เลยให้พักตอนตอนแลง
ย
อืม
ข้าวที่ตอนเช้า
เอามันเฮ็ดเฮ้ย
โอ้ยผู้ กำลัง
อืม
ต้มไอ้หนึ่งขนมบ่
นึ่งนึ่งขนม
นึ่งแล้วแล้วเฮ้ย
เอาเลยจ้า
ไปดีแต่เอ้ย
บ่ได้กินได้เนาะ
แม่น เออ
เลย
ใส่เสื้ออันว่าแต่ย้อนยุคอยู่ที่เก่าผู้ได้เนาะ
เอาหูจะได้
แม่น
เสื้อ
เอาชัก เรื่องไหม
ยังก็
จะđâu như nè mà cái kiểu con con này mà
กินน้ำพ่อเจ้าแต่
hả
อืม ตอนชุมนุมเด็กน้อยทางผู้
กินอะไรกิน
มา
เอาเด้อจะเอาเด้อ
เอาแล้วเอาแล้วหน่อยนะฮะมาเด้อ
จะโรยเด้อจะโรยเด้อวะ
เออจะเด้อว่ามา
เด้อวะเด้อพนา
จะบ่โดยเอง
มาเด้อมาเด้อ
แม่น
จะโดยนี่ จะโดยจะโดย
จะโรย กินข้าวจะโรยจะโรย
เออ
เป็นได้เอาน้ำมากิน
จะโดยจะโดย
ฮะ
เอาหักไปนะเป็นยังไง
โอ้ยต้มไปอยู่ในหม้อบ่ได้กินซ้ำ
กินบ่ร้ายไว้ให้กินร้ายกินแต่ซองงะแงมเดียวก็พอ
เอ
ปีหนึ่งเป็นยาหันแล้วก็มื้อนึงหันซองจอกตอนเช้าซอง
อ
อืม
ตอนแรกซองแล้วก็พอถ้าว่ากินหลายแล้วมันมันคอแหบไป
บ่กินหลาย
เออ
โดยนอกนั้นก็ดีแล้ว
ดีแล้วบ่
โดย
เพราะว่า
เป็นห่วงอาจารย์ว่าคอแหบ
ต้มกันดึก ต้มไว้ก็ต้มไว้กลางคืนตอนเช้าไปกลับมาบูดไม่ได้กินเลย
อืม
เออเออ
ยังไม่ต้มเลย แต่ว่าทางใหม่นะเขาเขาตากไว้อยู่ทางใหม่นะ
เนี่ย
เออเออพอดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวเมื่อต้มใหม่
เออเมื่อต้มใหม่
เติมเทละเทละงาม
แต่งาม
โดย
เมื่อต้มไว้เมื่อไรต้มไว้กลางคืนตื่นมาเนาะข้าวแต่งตัวให้ลูกสาว
แม่น กับกับเพื่อกับเมื่อมันกันนั่นนะ
แอน เฮ้ย ครูเมื่อบอกกินนี่
ไปแล้ว
เอ้า
เอ้า
ไปละ
ไปแล้วผู้คู่ขาไปไปทำบลาแล้วนี่เนาะ
เอ้า
โมมันมาเอา
โว้ย ว่าสิมีเรื่องคุยกับเพิ่นอยู่
ไปตอนไรบูเมื่อได้มาแต่ถามเรื่องทั้งไม้ทั้งยา
อืม
แหมแหมคออากาศเย็นนี่
แม่น
กอกมุนโก
นั่งมั้ง อ่ะ โอ้ไปเดี๋ยวจริงเป็นตู้เรากินข้าวอยู่ให้เรากินข้าว ยาแหละ
tôiเอาไทยปัดวัดเต็มมาเอ้ยเฮาเนาะเอาปันเฮาปันเฮา
โอ้วันนี้ทางบ้านน้องแตวนะฮอก็ต้มเนาะ
แม่น
เออบัดบ้านเฮาบัดอื่นพุ่น
เอามีอยากโทรมาอื่น
อืม บืนนี่พุ่นในบ้านเอ้ยเอ้ยพุ่นพุ่นได้เนาะ
โดย
น้องแตวกับเมื่อพุ่นบ่บืนนี่
จังแล้วเห็ดเบิ่งก่อน
คิดเบิ่งก่อน
ข้าวต้มจากสุกจากบัวเห็ดเบิ่งก่อน
อย่าอย่าห่าวเรา
ลูกเจอจังกันก่อนนะ
อืม
ไม่ลงเพนบ่มาเลยเจ้า
เดียเด้อปลา ปลาเด้อ
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่นั่งนั่งตะกุตะกุ
น้ำลง ตะกุตะกุ
อืมอืม
ได้ภาษาแล้วมันได้เลยกะ
อ่าได้จอกได้จะคำ
ปลาบูเด้อ
ฮะ
อ่าก็ได้คำหนึ่ง
เด้อ
ตะกุตะกุอัน
จะเลย
จะลอยอย่างนี้
สองคำ
แล้วก็ยึง
ยืน
อืม
ยืนแปลว่ายืน
แต่กับเลี้ยงหน่อไม้ได้บังได้ ไอ้ที่ได้เลยเลยสองยำก็
อะบังอะบังเต
เออไอ้สองสามคำอยู่มาบ้านนี่กันที่เขาปีแล้วอันยังหน่อยก็ได้ฮู้แน่ แต่ว่าเพิ่นลาเนี่ยยังบ่ฮู้อยู่ภาษาลาเนี่ย
เอสปีเลย
เฮ้ยเพิ่นลาลาคนอะไรแบบไหน
จะเล่าหัดดาภาษาลาว
มีโตหก
อืม
ตัวไหนตัวไหนหนักกว่ากันปะ เรากับอันนี้
บ่ไอ้พูด อันภาษาบ้านเจ้ามันทาราเด้
ชาดา
บ่เฮาลาคนนี่เฮาลาคนนี่
ด่าคนนี่นะ
ด่าคนหมาชีแม่มึง
บ่บ่ได้ลาแบบภาษานั่นบ่
เส
อำเภอจับเปล่าไหมเอ้ย
ฮะ
อำเภอจับเปล่าไหม
โอ้
มีหลายแบบดา
มันมีหลายแบบหลายอย่างนะเร่พยุ
อยากจะด่าแบบไหน
เออ
เงา
งงบ่ได้บ่ได้มันนุ่มมือเนาบ่ดูบ่ดูบ่ได้ไปได้นี่
เนาะ เออ
มูจะได้นั่นคือจะได้คนที่เจอ
อ่าบ่ได้ขึ้นบ่ได้เข้ามาเกือบอาทิตย์หนึงเนาะ โอ้ปาโทเอามาแต้ว
โอ
กับข้าวอ้ยู่นะแต้ว
โอ้โอ้
ความเลยเนาะ
อืม
พูน
โอ้มีหมู่ลายเลยบ่ดิ อ่า
มีหมู่ด้วยเพิ่นก็
ชุดเพื่อน
ขนาดก็กวนอยู่
คือว่ามาทันโรงเรียนเออบัดชีลงไปโรงเรียนเนาะมาบ่ทันกับพุ่นแหละอาทิตย์หน้าพุ่นได้บัดนี้
แม่น มันก็ ก็กล้าว่าสิว่าน้ำสาวคู่อยู่กินนี่หันมาอีกบ่นี่จักไปตักใด
แม่น หาสาวสาวคู่เวรเลย บัดนี้มีเครื่องเรียนมีเครื่องคุ้มซอนแน่
ไปบ่ได้กล่าวบ่ได้ลาเลยสาวคู่ก็
เอาสิเอามาแจกแต่ว่าตอนแรกอะเพิ่นบ่บ่ได้เข้า
แม่น
นะคะสิเป็นมื้อวันจันทร์พุ่นละเพราะว่าบ่ได้บ่เป็นวันจันทร์ก็ จันทร์อังคาร
โอกาสหน้า
ทำอะไรก็มาสิได้นัดกับน้องแต๋วบอกเพิ่นไว้ คิดว่ามาไว้แล้วดิว่าสิทันเพิ่นน่ะบ่ทันครับ
ก็ยังบ่เห็นตอนเพิ่นขึ้นรถจับ
อืม ยังบ่ได้เห็นเนาะเพิ่นเมื่อตอนใด
โอ้โหท่าหัวจะบักฮะ
นี่ได้กินอาหารดีลาบเป็ดก้อยเป็ดมื้อนี้เนาะ
อาหารดีแล้วมื้อนี้เนาะตู้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในการก็จะแกงหน่อไม้เราอ่ะ
อาหารดีแล้วมื้อนี้เนาะ เออแต่เก้านี่เนาะไม่แล้วเราอ่ะ
กินแต่ละไม้กูมือเลย
เออน้อย
ไม่ได้เห็นกินเป็ด
กินเป็ด
เออถือว่าดีเลยแม่ตู้ว่ามื้อนี้
เป็ดไผนี่
เป็ดปลาเท้า
เป็ดปลาเฒ่า
เออ
โอ
หกโต้ เห็ดแต่เช้า
แม่น้องตูนบ่กำลังลงเทรนน่ะ แม่น้องตูนแม่นบ่ โอ้ ตัวอย่างว่าตัวอย่างไวดีว่าเขาตกขันเพลงเลยเนาะ
อืม เนาะ
ไม่เท่ามาเอาประวัติได้ละ
จัดรีบไปบ่
ยังยังรีบลงไป
บ่บ่ได้ลงซ้ำ บ่มีบ่มีแนวสิลง
ให้วัดเนาะ
เอาไม่เท่ากัน
เออบ่มีแนวลงเขาก็คิดในใจก็ได้แหละเนาะเขาบ่มี
อันตาต้องแรง
อืมบัดมีก็ลงบัดมีก็บ่มีก็บ่ลงเฮาก็ว่า
นะแม่จ๊ะ บัดบัดมีบัดบ่มีแล้วอ่ะ
ลงบัดสามโมงกลางคืนพุ่นละ
หึ
สองสามโมงกลางคืนพุ่นละจังลง
ตอนเว้นเนี่ยไปลงสิลงตอนสองสามโมง
เอ้ยอันนั้นได้ลงพักเข้าอันนี้กลางเข้ากลางคืนตอนตีสามเนี่ย
ลงปลาเข้า อืม
อืม
ได้ยังสิลงตอนคืน แกลงไม่เฮ้ย
เอ้าเพิ่นคักแล้วอันนี้
สิบมือแล้วจักบูดแล้วว่าจัก
อ่าในกระเต็กอย่าไปลงได้ยังพอเจ็บท้องไว้นะบือื่นเราใส่บาทเนาะ
สิได้บุญ
ยังว่าทันได้เบิ่งซ้ำ
ที่ได้บุญได้ที่ได้บาทกับข้าวสิบมื้อได้ว่ากูจะไปเฮ็ดเลย
สิได้บุญกลายเป็น
มาจิเกี่ยวใส่เฮา
แต่เว้ย
เออ
แกงทำไมสิบมือยังว่าทันได้เบิ่งอยู่
โอ้น้องไม่ไม่เจ้าก็ซื้อเอาจะโขงแกงไหมมันจะไป
นี่
บ่
เอาแกงน้องไม่
ตาย
แล้ว
เก่า
เกียนี่นะ
เมื่อวานเนี่ยยังไปขายทำไมอยู่
โอ้ขาดไม่ว่าวานนี่
เอา
ได้หลายว่าวานนี่
บ่นะ ได้จุบ
เดี๋ยวก็ต้องงอกให้แล้ว
จุบแป้งจุบขนม
เดี๋ยวจะเอาก็มูดเนี่ย
จุบแป้งจุบขนม
หักห่อข้าวต้มบ่เป็น
ห่อก็ต้องบอก
ฮะ
เดี๋ยวมาห่อพี่
บ่แล้วเพิ่นอยู่เพิ่นห่อแล้วแล้วแต่หันมันบ่เป็น
ไปแค่แก้ว นี่ไปนะฮะ
ห่อเลย เอาไปได้ชิมมาเบิ่งห่อเลยยังบ่เป็นบ่เป็นรูปร่าง
บ่ยังบ่ฮู้
ยังบ่ทันได้หนึ่งครับ
ต้มแล้วบ่ ต้มได้
หนึ่งหนึ่งแล้วสุกแล้ว
ชุกแล้ว
ให้อะไรเยอะ
ยังยังข้าวต้มโค้ง
อ๋อเดี๋ยวจะมาชิม
ไม่ได้เยอะมังหลัก
สิเป็นจังไดวะ
แม่น
ฮะล่อนาไอเอามัดเอาตอกมัดเลยบ่
มาก็จะยอก
เมื่อไผเพิ่นน่ะ
ไผ
เห็นแม่จักเดียว
โอ้
บ่เพิ่น
บ่เพิ่นไปน้ำหมู่พุ่นเพิ่นไปน้ำหมู่อยู่วัดพุ่นแล่นไปแล้วพุ่น
โอ้เมื่อโอ้เขาวัด
ตาเพียง
ช่วงนี้ไผก็หยุดได้มื้อนี้เนาะหยุดห่อก็ต้มกับป่าได้มื้อนี้
บอกว่าแล้ว
Đã lên vậy nhà chồng nó
บันจะได้โอ้ยบัน
ไปสิห่อขนมแหนบบ่เป็นสับ
จะได้ไปไหน
นมแหนบ
ได้เป็นเงียบ
แต่บ่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันสิเอาแบบงามคือขี้ได้แหละ
ตอนต้มมัน
ได้ซองอันมันบ่มีมีดตัดนี่เน็บไปได้มันหลุดออกก็เลย
ต้มมันหอมมันแล้ว นี่ได้ดูปูนดูไม่เอาด้วยนะ
อืม
เอาเนี้ยคัดเอาแล้วแหละ
พับ เอาเลย
เนาะ
ไอ้กี่ก็
อืม
ไม่คัดเอาคือเป็นเออ
เฮ็ดคือมุกปลาซิวนี่นะ
ไปไปเด็กปะ
คัดเอาขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดลงไปมันจะแปลกหมู่มันยังบ่คือ
เปิดหน้ามากันนึกวัน เปิด
แล้ว
หมู่
หนังใน
อันนั้นก็แปลกแล้ว
เปิดปะชัวร์เลย
อันนั้นก็แปลกเลย
เดี๋ยวนั้นยังแปลก
อันนั้นแปลกกว่าเลย
อยากให้หนึ่งหมดเลย
แปลกแล้ว เฮ็ดน้ำขึ้นน้ำ
อ่าแล้วก็ตรังไปกี่ก็เปิดเปิดกัน
เขียนน้ำขึ้นน้ำ เขียนหนักอีก
เออ มันบ่คือหมูเฮ็ดบ่คือหมู
ก็ต่างหน้าในรู้ใน
นี่เป็นหนึ่งขนมมุกอันนี้นะ
ดูผมเลย
เลยกับนึ่งเขา
ปกติตะ
ตู้เราบ่ได้เฮ็ดบุญได้มื้อนี้เนาะ
พุทตู้เฮ็ดบุญอีกบ่
Rồi
เฮ็ดอันแล้วเราเว้านี่
ให้มาเท้าให้มาเท้า
เฮ็ดบ่
เฮ็ดให้แม่เราเว้านี่
ชุดก่อนนั้นเฮ็ดให้พ่อบ่
เฮ็ดพ่อแม่น
โอ้วันนี้เฮ็ดให้แม่เพื่อนเราคือเงียบ
เป็ดเป็ดหกโตนี่ ไปพูดว่าเป็ดหกโตพุ่น
ๆอ๋อตู้
นี่ก็อ่ะตัดเลยอ่ะ
จะปั่นนก
ดูว่าใน
มันจ่ายเยอะตอนทำไมไม่
เฮ็ดบุญเราเอาลงแล้วเอาลงเบิดเลย มาชุดก่อนน่ะคือคึกคืนน่ะนั่นเทื่อแรกได้ตอนนั้นเนาะ
แม่น
ใช้กับ
ได้ยังบ่คึกคืนในแบบเทื่อชองบ่ปานใด
มันอะไร เฮ้ยทำได้ไหมยังไม่
สิใส่กูถ้าว่า
น้ำตาลมามามา
สิใช้
นู่นน่ะมานี่ลูก
สิใช้มานี่มานี่มาพี่
จ้าเอ็ดทำไมน่ะ
แล้วปล่อยพอดีใจดีแล้วน่ะ
มานี่ลูก
เฮ้ยมามาทุจ้าก่อนไหม
นู่นน่ะนี่
นุ่งอยู่ว่าส่งนะ
อ่ะอ่ะลูก
รู้ด้วยความไม่ไง
เอาไหมลูกเอาไหม
บุกนี่หนักเลย
เอาไหม
ไปดู
เอาลูกเฮ้ย
แต่เมื่อกี้กินกันน้ำกันวันนี้แซ่บนัวแกงหน่อไม้ยังคักได้นี่
แม่น เออ
Rồi nè.
มีตู้อาหารเจออาหารแซ่บลากหลังเลยมีตู้
อืม
Đâu.
ยังไม่ยากเลยติ
เออ
Đâu.
แต่ก้าวเจอแต่หน่อไม้แล้วเนาะ มื้อนี้อาหารดีแน่มื้อนี้
อันนี้เซฟนิดนึงลูกเอ้ยน้ำมันเซฟไปนิดนึง
เออ
แต่คนละแบบเนาะ วันนี้เอามาน้ำมานี่บ่มีคนเอาให้
Vâng, bố tao ạ.
โอ้แต่เก่าแล้วป้าไปน้ำพอน้ำน้ำพ่อเฒ่า
Bạn làm
อืม
Ờ,
แต่นี่บ่มีคนเอา
อย่าเท้าอย่าเท้าอย่าเท้า
ไม่กาบากันนี่ก็
ให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน
ไปเท่ากับบะบัน
ผู้น่ะเมียบ่ได้ก็บ่ต้องมีผู้ไม่ทราบ
ลงนั่นบ่เพิ่นก็ได้ อ๋อ
ลองลงเพล
Mày làm nhà cái nào? Hả? Em bảo. Cả em. Cả em gì chứ? Em bảo.
ยังก็
เต็มที่แล้วผมปล่อยบ่ได้ทาน้ำมันซ้ำ
Em bảo. Ăn đi.
กระเจ้าว่องอยู่ได้มัน
น้ำมันบ่ได้ทาซ้ำ
น้ำมันบ่ทามันก็ติดแล้ว
ถ้าน้ำมันนี่ ติดเด้อแล้วเจ้าเนาะ
อือกันเหนียวครับกันยังแล้ว
เหนียวคักเป็นหยังเลย
เตรียมมาบ่วงความรถไปน่ะ
อุ้ยแต่ขายหน่อไม้ได้ในช่วงนี้เนาะบาทนี่ หน้านี่
เฮ้อปะท
À,
ุ
Cái yếu này cái anh nhà là là mật á.
ถึงเวลาได้เนาะ
แม่น
Mà thảo
เพราะว่าทั้งวัดวัดน้องแตวนี่ทั้งย่าเพิ่นไปจำเพิ่นไปเขาพรรษา
มันđã
อื ม
เขาพรรษาบ้านอื่นเนี่ยตรงนี้มุน
tao mà thảo hắn đấy, của mình tao tính là mày là
ย่าอยู่บ้านนกอยโคกมาพี่
anh nó ho.
ไปไหมจะเอาจะปาเต้ไหม จ้าจะเอาไปเลย
ลูกสาวแย่ได้เนาะ
Nó gì tuần rồi.
เอามอนนี่จะมือ
แม่น
จูจูแบะมาดิ
แล่นแม่เพิ่นหาแม่เพิ่นน่ะ
เพื่อนสิชัย ให้แม่เจ้านะ
อย่าไปใกล้อันหม้อแล้วลูก
Nó gì tuần.
นี่ใช่ đi.
อ๋อแม่เลย พอใช่เพื่อนเจ้าว่านี่
ใช้ตุจ้ากันไว้ไว้มาตุจ้ากันไว้
กินยาแล้วนะ
คือย่าก่อน
ไว้ไว้ไว้ไม่
เต้นโดนไพ่เลย
ลืมกันแล้วบ
เต้นโดนไพ่เลยค่ะ
่
กับคนพันเดียวเบิ่งเลย
เออสู้เด้อเจ้าอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้อ
Bầu về đấy.
Đó, tôi xong đen rồi cái đen có dù năm.
Chắc jam mâm nên
ไอ
หายแต่ตรวจติ
เอาจะตรวจเลย
Chú chú bẹ.
Chậm đi.
เขาเราเอาเขาเป็นคู่หรือเขาเป็นแป้งนี่
Về cái
บ่แต่
แต่ไปอ่ะไปว่าอะไร
แป้งบ่
Con bên Đà Lạt bệnh này.
บ่ได้บ้านเอื้อยบื้นบ่ได้บ้าน เอื้อย
Mày chạ, giá ông đây chứ.
บื้นนี่
แม่น
เริ่มเตรียม
Bên Đà Lạt
Bạn về đâu
มือตักบาตรแต่ว่าเจ้านี่บื้นเช้า
เอ้า
เนาะ
Ta đông cửa bè vậy.
ดีใจ
Ông qua Đà Lạt chạy này,
Muốn là tôi cùng vẹn mình vợ.
bạnไปเจ้าคนนึง
เป็นมือที่ว่าทำบุญอีกรอบเนาะเดือน
nhậm vậy.
แม่น
เดือนยังเดือนสิบเพ็ง
ชิปบัดบ่
เดือนสิบเพ็งห่อข้าวสาก บ่
รอบรอบก่อนนั้นฮอฮอขับรับดินบ่
เดือนเก้ารับห่อข้าวรับ ดิน
Ở rồi bây giờ
แม่น
นี่เดือนสิบเพ็งห่อข้าวสาก
rồi cứ ở về tổng
อ๋อ
chết. Ra lại chưa? Thế này chưa?
นางเอกบ่ไล่ผู้ห้อง
อยู่วัดเด้ออยู่ว่าหลังได้
แม่น
เงียบเด็ก
เอ
Đó là sao chứ?
อหุ่นประตู
Ra lên chưa?
ไปเราพู
Việt đen ná dù liền.
กระเป๋าใหญ่แท้ประตูสบายดีประตู โอ้ยกระเป๋าต้นใช่ป่ะเนาะมื้อนี้
เป่าแล้วเรา
หึ
แต่กระเป๋าแล่นนี่แล่นนู่นหลังได้เนาะ
โอ้
แต่กระเป๋าเราแล่นนี่
เมื่อประตูขึ้นรถนะป่ะ
เอาตู้ไปซื้อเครื่องให้พาไปไป
เออ
คือละ
พอที่มันลา
แต่กระเป๋าแล่นขึ้นรถนี่แล่นน้ำหลังกว่าท่านได้ดิ
เออ เออ กระเป๋านักช่วยช่วยครับ
มารักซุยแล้วเจ้า แต่ละเพื่อนมันนี่ขึ้นขึ้นได้มันนี่เนาะ
โอ้จะแจ้งเลยขอให้บุญ
เออ
แต่บุญบ้านเพิ่นนั่นมีกองบุญนะบ้านเฮาบ่ได้มีนะมีแต่ตั้ง
แม่น เอ้าเพราะว่าบ้านเฮานั่นเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่เฮ็ดอันบุญอันนี้
แม่น
ผมเคย
บ้านเฮาไม่ใช่ตักบาตรตอนเช้าซื่อ
เรา
แม่น
เคยเห็นทางน้ำบานเห็นอันนี้เคยขับมา
เพิ่นสิบ่ได้ตั้งกองบุญในบุญบุญเดือนเก้ากับบุญเดือนสิบนี่เพิ่นสิบ่ได้ตั้งแน่
เพิ่นมีแต่เดือนอันเขาออกพรรษาน่ะมีออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดนะ
แม่น
เด็กออกชาไปวิ่งครูไปเดี๋ยวยืมครูเขามา
ทาน
เที่ยวมาก
บอกว่าตอนนี้ เก้าสิบนะมันเป็นการมันก็ออกเช้าวันอื่นนะ
นั่นหลายบ้านเฮาเฮ็ดอยู่ในเฮือนเองโลดว่า
อ้าวบ้านนี้
ต่อแล้วกับจ้า ให้จบเอ็น
ทางพูดกันกันนายจัดลูกๆอยู่ค่ะ
อันนี้บ่หนัง
อ๋อควายมันตัวใหญ่แท้เนาะพวก
กันลูกไว้อยู่ค่ะ ให้ลูกโคมผ้าเขา อ้าไปเบิ่งนู่นค่ะ
ฮะ
ควายเฮา แต่ก็เฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ นี่เพิ่นย้ายมาพี่แล้วโอ้ย
เนี่ยฝนตกเด้
มากินตั้งแต่นะ
มันจะว่ามีไอ้นั่นเจ้าเออ
กระโดดมามีแล้วอันชิ้นไข่เจ้า เอาดิแล้วก็เมื่อนั้นอันตอนเราเฮ็ดชุกก่อนนั่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
โอ้นี่เราตัดพื้นผ้าไว้คักมันยังได้ตัวนี้
อ๋อนี่คักได้นี่ส่วนพื้นนี่
เนาะ ทางคักเลยนี่
กูอยู่คนกินเราหอยลูกปูได้นี่ นักแค่หอยได้วน
เงียบ
หลุดจากแพงอะเนาะหมอให้กระยาเจ้าหน่อยมันจะหลุด อืม ผลได้สิมาก่อน
ฝนมันได้ฝนยังได้ใช่มา อยู่บนคางกบคางเขียดไว้นะ แม่เนาะ มาชันพอดี มาพอดีเห็นน้องเตียวอยู่นี่เนาะ ที่ทางเฮากะจะได้ ดินหัวอยู่นี่จักหน่อยยังได้ ไป อืม โอ้รถใหญ่ไปจังได้เฮ้ยตัวกะอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
บ่ปานใดเป็นไข้
หืม
แล้วก็ช่วง
เป็นไข้
เลย
แนวให้แนวอื่นให้เป็นโมเป็นเป็นเป็นไข่
เออ
เป็นตั้งแต่
มือนั่นหันบอกว่าเป็นไข่บ่หรือว่าเธอคือว่าถามมาเอ้ยเป็นไข่บ่
คอยลุกบ่ได้ก็เลยถามเอ้ยว่าเป็นไข้บ่ยันว่าไปกินน้ำอันนั้นคอยหันต้มหมดเลย
น้ำยัง
น้ำต่อหามานี่กันน่ะเลย
ตัวหางไหมนะ อืม
ต้มหมดเลยมันเลยบ่มีเสียง
เอาต้มต้มเบิดน่ะมันนั่นบ่
เอ้า
มันเหียบ มันมันฝาดฝาดฝาดมันบาน
โอ
เอ
มันเหียบ
้
อ อันนั้นได้จังว่าเจ้าถามว่าเอ้ยเป็นไข่บ่เอ้าแต่คือถามว่าเอ้ยเป็นไข่บ่เอ้ยก็ว่าเอองงเลยมันยังคือว่าเป็นไข่
งงเลย
เนาะ เลยว่าบ่
เออ เออ
เออเป็นอันนั้นหันเจ้าเป็นไข่
เลย
กินต้มหางไหม
คอย คอยกินหากใหม่หั่นแหละ
ไปต้มลายโพด
เออ
ต้มลายได้เสียงแหบ
เลยมือที่ซองมาก็เลยว่า กินน้ำหอนหมดมือ
อืมน้องบ่ดีได้นี่กินเฮากินหลายแบบ
เออแล้วเคยพูดแล้วบอกนี่นะต้มซีกหนึ่งแล้วอยู่
เพิ่นบ่ให้ใส่หน่อยนึง
ข่อยต้มหั่นล่ะสอง
เออ
ต้มสองแต่ต้มกลางคืนตื่นมาบ่ได้กินกลับมามันบูดบ่ได้กินเลย
มัน ยังกี่ต้มลองใหม่อยู่อีก
แต่ว่าอย่าไปต้มหลายได้เสียงบ่มี
คอยหันต้มจนเหนียว
อื
โอ้มันใช่ลายโพดเนาะ
มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นว่า
ม
เป็นจังได๋เพราะว่าจักแล้ว เสียงแหบอยู่
อืม
โอ้นั่นได้เสียเราต้องเงิน
พิสูจน์บ่ได้
บอกเออบอกคักๆได้แบบนี้
ดีแต่เอ้ยบ่ต้มเบิดอย่าให้น้ำมันออกแดงเนาะจะอันน่ะใส่เปลือกนี่ก็แตกได้อะ
เออ
คอยใส่หมดเลย
อ่า
รัตนา แท้รัตนาน่ะฮะ
จนเหนียว เทออกทางนั้น
เด็กจุ
ฮะ
จนเหนียว
อือตีก้นก่อนไม่ได้ตีก้นหลายมื้อแล้วมาตีก้นนี
จะได้ของมีออก
่
ไห้บ่แห้งได้เนาะสิใส่
ไม่ให้ดอกคนเก่งแบบนี้
คนบ่ชงคนบ่ลงชง
แห้งนุ่มสูงนั่งสูง บอก
เดินสายมึนนะเดี๋ยวนี้นะ
มัน
สายมึนเลยมันเงียบๆเลย ว่าสิใช่
ตกเลยตกเลย
ตกเด้อ
ไปหาหน่อไม้ขายกับแม่บ่วานนี่นะ
ไป
โอ้ ป้ากับบ่ได้ขึ้นมาพี่แต่หึงได้
เออ
เกือบสิบ่ได้ไป
เอาแบ่งกันนะติ
อืม
เกือบสิได้เอาเมื่อคือ
หน่อไม้ยังไม่ไล่เลย
ไม่บง
ไม่บง อืม
เอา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 เฮ้ย
ยังน้อยๆเนี่ยก็เอาเบิด
เอาหมด
เป็นหยังเป็นหยัง
ป้า เอาเมื่อมื้อนั้นไปฝากคู่น้องพิง
เออ
เคยคัดเอามื้อน่ะ คู่คู่เราอ่ะคือหน่อไม้ยามแดงแท้นี่เราอ่ะ
เออ
<laughs> ซับในก่อนในก้อยกระเตกกระเตดสั่นๆกระดิกกระลัดเลยนะ
น้อยๆเก่าติ เอาเป็นหยังเฮ้ย บ่เป็นหยังนี่
ยายแม่ลูกแรกนะ
นี่ป้าล้น
ยังบาทนี่ เฮ้ย
เอออุ้ม
หางามๆไปขายวะ น้องไม้ไฟสารนั่นน่ะตั้งไว้ค่ะ ไม่ไปไปขายบ่
เพิ่นน่ะสิมาเฮ็ดอันอันนี้มั้ง
สื่อ
อืม
ห่อข้าวห่อหยังนี่แหละ
อุ้ย
พูดแล้วเอาหยังมาน่ะ
โอ้ยังแหน่นทองอยู่ไอ้พุดเลย ว่าชูลูกชูเออได้นี่ว่าว่าชูไว้ไว้ไม่รถผู้ที่ชี้แล้ว
เอาแบบนี้
เออ
เอา
เป่าเอานะ
ได้บ่เป็นหยัง
นั่งลง
อืม
นั่งลงนั่งพื้นนี่โอ้ย
แต่โพ
เอาไปกันเอง
นั่งดินั่งดิ
นี่นี่ชุดใกล้ๆนี่แหละเออชุดเพิ่นเออ
ชุดใกล้ๆเจ้านั่นเอานี่ชุดใกล้ๆเจ้านี่ฮ้อน
ชุดใกล้ๆเพิ่นนี่
เอาอันนึง
เด้อ
เราเราชุดหาอันเราก็
ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนจ้ะ
ฮะ
ใกล้เพิ่นพุ่นแล้ว
เดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
เป่าก่อนแกะก่อน
เป่าก่อน
ปล่อยบริทาน้ำมันครับ
ไปว่า
ทาบ่นี่
ไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะ
ไม่ใช่ติดเลย
ผู้ชายก็ติด
บ่ติด
ติดบ่
อ๋อ
เออ
บ่ติด
เจ็บคออยู่กินนี่เจ็บคอตื่มได้เนาะ
เนาะ แม่น
มันเย็นก่อนเด้อ มันเย็นก่อนเด้อ
เอาบ่วงได้มาให้เราตัก
ต้องไอเด้อติ
อืม กิน บ่ได้บ้านเฮาบ่อื่นเพิ่นได้
แม่น
ตั้งเฮ็ดขนม ต้มขนมเพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นมีตู้เพิ่นได้บ่อื่นนี่ อืม
นั่นสิบ่ได้ไปทางใดแล้วบืนเนาะ
มา
อยู่ห้องก็ต้มน้ำเพิ่นนะเนาะ
จักสิห่อกระต้มจักสิส่งสการเนาะ
อืมนะนั่นเลยบืนนี่
แม่น บัดติดกับ ติดเพิ่นมีตู้มีคนเสีย ฮ้อนบ่จ้านะ
รุ่นนี้บ่มีจักฮ้อน
อ่าเอาไว้ล่ะเอาบ่ดู
ข้อยเห็นคักแล้ว
เอาบ่
มื้อนั้นข้อยเห็นคักแล้วมื้อนั้น
เอาให้แต้วให้ลูกหลานกินได้นี่
มามาจับเอา จับเอา
มาเอาเลยลูกมาเลยมาจับเอาเลยนี่มา
จับผลอัน
อืม
เอาบ่อีนาง เอาบ่
เอาเลยเพิ่น
ฮอด
อ๋ออืม ใช่บ่สิใช่
ฮอดพอแล้ว
ฮ้อนใน บริจักฮ้อนเลย
ตัวไปตู้อะไรรุ่นนาง
ปัด
เป่าเอาเลย
เป็นอะไรเยี่ยมเป็นอะไรเยี่ยมนะ เยี่ยม
ยกโปะบ้าง
เยอะ จะกินลายเด้อเป็นมูกอยู่นะฮะหัวรังแคบอะฮะ
เออ
ไอ้มะพร้าวกับน้ำตาลซับ ชี้บ่ของแม่เจ้านะ บ่
งามไปสิบ่ติ
งามแบบนี้บ่ด้วยว่าแบบไรคือมุกปลาซิวนี่ว่า
<laughs> เจ้าว่ามัดเอาตอกกิ้วจุกเอาเลยเจ้า
อืม คือคนคือคน
ไปเบิ่งนำกัน
เออ
กับจับเดืออยู่เฮ้ยบ่
ไปเบิ่งนำกัน
ไปเบิ่งนำกัน
เฮ็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดเป็นอยู่
ข่อยเฮ็ดจังซี่นี่ได้สองอันข่อยบ่มีมีดตัด
อืมแล้วอันที่เหลือได้เฮ็ดอะไร
เฮ็ดคือ คือเขาอันนั้นคือเขาห่อเขาไปกินอยู่หน้านั่นแหละ
เฮ็ดคือเขาเขาไปกินอยู่นะ
โอ้จะ แบบแบบพับพับชนพับหัวเลยนะเบิ่งนี่
พับอะไรคือเอาอันนั้นเลย
เออ พับชนพับหัวเลยนะ
พับจังซี่ จังซี่อ่ะ
เออฮันเดแบบนั้นแหละแม่น
ก็ลง
คือมุกมุกหน่อไม้นี่
เลย
เออ
เออ ง่ายดี
<coughs> ยังไม่ได้กินไอก้อนแล้ว บ่กล้ากินหรอกเอ้ยเจ็บคออยู่บืนแบบจังชีนั่นเมื่อชิม เปิดเมื่อเฮ็ดอยู่เพื่อนพุ่นบืนนี่
แม่นมื้อนี้จำเฉพาะชิมนี่ก็
ชิมป้าหาคนแห่เอามาชิมนี่ก็พอแห้ง
แม่น ชิมแล้วให้คะแนนเด้อว่าอีก
คะแนนอีก
เออ
ส่วนใดเอ้ยบ่ค่อยเฮ็ดดอกมีแต่ป้าเอามาให้
เออ
เอ้ยของเพิ่น ลูกไผ่น้องไผ่ล่านะดีได้แต่เอ้ยน้องไผ่ล่านะ
เฮ็ดเพิ่นเพิ่น <laughs>
อืม
เออเพิ่นสิบ่ให้เฮ็ดหยังบ่
มีอย่างคือว่างานบุญงานอย่างนี่เอ้ยนั่นบ่ต้องห่วง
เออ ชื่ออย่างเดียว
ป้า ชื่ออย่างเดียว <laughs> ชื่อก็ต้องขนมไว้ไว้เออ
เออ
แต่ว่าพวกอันเกียวเฮ็ดแบบนี้หั่นมีแต่เพิ่นเอาให้กิน
แม่นบ่
แต่มีมื้อเดือนเดือนเก้ารับไหนไปเฮ็ดอยู่กับเสาเย็นเนาะ
เนี่ย
มันไปกับเสาเย็นเฮ็ดขนม
ป้าจะบ่เชื่อติ
ป้าจะบ่เชื่อว่าบ่แม่นสีมือน้องไผ่ละ บ่เชื่อ
แม่นบ่
แม่นถามว่าของไผมันสิมีวางไว้เด้แล้วบอกว่าของแม่น้องพิง
เออ
ป้าป้าผู้กลางว่าบ่แม่นน่ะว่ะบ่แม่นจังได๋ว่ะของน้องไผ่ละแหละนี่ว่ะซิม
เออ
ซิมมันจะเรื่องว่าเออเราว่ะ
เออ
ไผก็บ่บ่เชื่อเขาไปเบิ่งคลิปเด้อว่ะ
เออ
เราเฮ็ดคักๆว่ะ เพราะว่าส่วนหลายเอ้ยบ่ค่อยเฮ็ด นี่นี่เห็นนี่นะ
ยุง
อืมเออพูดบ่ได้อยู่แล้วมื้อนี้เนาะ นั่ง ย่างมันได้ตลอดแล้วมื้อนี้
เออ
ตอนแรกช็อตแจงนะ
อืม แจ้งเลย แต่ว่านี่ก็ดีอย่างหนึ่งได้คึกคืนเนาะ อืมมันคือนั่นแหละสิใช่นะ
เวลาไปการไปงานมันก็ช่วยกันดีนะ
เรียบร้อยจักแต่
บ่ให้เพิ่น
คือ
นั่นเพิ่น
เฮ็ดเอง
เพิ่นม่วนเพิ่นแล้วนะ
เฮ็ดเอง
อุ้ยชงให้ลูกนุ่งบ่เฮ้ย
มี
แต่เราลืมเลยนะฮะ อืมคือน้องพิงกลางคืนยังบ่ได้เลยน้องพิงนะ
น้อยต้องใส่เพิ่นแน่นะ
อืม
เพิ่นเองอะนะอยาก
มื้อนี้เปียก เปียกแต่เช้าจักเท่าไรสุดเลย
เออ
แล้วฝนตกยังคักเลยนี่
เพิ่นลินน้ำนี่
อื อืม
นี่แหละ
ไปสั้นว่าทั้งนี้สำหรับคลิปนี้เนาะทางเฮากับน้องแตวกับพอดีว่าสิเข้าไป
โดย
เยี่ยมน้องเพิ่นอยู่เฮือนดินอยู่เฮือนโดดพอดีอันน่ะทางน้องเพิ่นอยู่พี่ได้แวะมาพี่ก่อน สิหน่อยสิไปเยี่ยมไปยามมันน่ะมุกปลาซิว
<laughs>
สิเป็นจังไดมุกปลาซิวเนาะ
อืม
เลยไปเนาะคลิปนี้ไปเด้อเด้อสบายด
โดยสบายดีี